สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆของชาวปีจอ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ก็จะเป็นการทำนายแบบภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเจาะจง การทำนายของแม่หมอก็จะมีทั้งหมด สิบ ตำแหน่งด้วยกันนะคะ ก็จะเจาะลึกในทุกประเด็นที่คุณต้องการอยากรู้อยากทราบนะคะ ก็สามารถดูได้ทั้งคนโสด แล้วก็คนมีคู่มีครอบครัวนะคะ เพราะว่าเป็นการทำนายโดยทั่วไปนะคะ การทำนายของแม่หมอก็ขอให้รับฟังรับชมเพื่อความเพลิดเพลิน แล้วก็นำข้อคิดแนวทางต่างๆ ไปเป็นวิทยาทานในการดำเนินชีวิตอย่างดีเยี่ยมได้นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยที่เข้ามารับฟังรับชม แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์คำติชมต่างๆนะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจที่ยอดเยี่ยมในการทำคลิปต่อไปใหม่ๆเรื่อยๆนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิว่าความรักของคุณนั้นจะเป็นเช่นไร ก็จะมีไพ่ทั้งหมดสิบใบด้วยกันทั้งหมดสิบตำแหน่ง เราก็มาดูกันซิว่าคุณได้ภาพไพ่อะไร ความรักของคุณจะดีจะร้ายอย่างไรสำหรับในเดือนแห่งความรักนี้นะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้อัศวินถือไม้เท้า แปดไม้เท้า หนึ่งถ้วย สิบดาบ ไพ่ฤาษี แปดดาบ สามเหรียญ แปดเหรียญ กงล้อ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณได้เดอะสตาร์ เราก็มาดูกันซิ เริ่มจากไพ่ใบแรกของคุณสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณคืออะไร คุณได้อัศวินถือไม้เท้า สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนั้น คือการที่คุณจะต้องก้าวไปข้างหน้าเพียงอย่างเดียว ต้องวางเป้าหมายให้กับตัวคุณเองอย่างรอบคอบให้มากที่สุด แล้วก็ขอให้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานาให้ตรงได้ แล้วคุณก็จะได้สมหวังและประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีสำหรับภาพไพ่ใบนี้ สิ่งที่เป็นอุปสรรคและปัญหาของคุณคืออะไร คุณได้แปดไม้เท้า อุปสรรคและปัญหาของคุณนั้นจริงๆแล้วไม่มีนะคะ ทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไปตามรูปแบบสถานการณ์ที่ตายตัวอยู่แล้ว เกี่ยวกับความรักของคุณนั้น แต่เพียงแค่ว่ายังมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณยังไม่สามารถตัดสินใจได้ทันท่วงทีทันดีทันทันทีทันใดในขณะนี้นะ เพราะว่าคล้ายๆว่า มี สิ่งที่ มีสิ่งที่ยั่วยุหรือว่าความรักของคุณนั้นมันเป็นอะไรที่มีความหลากหลายทำให้คุณตัดสินใจไม่ได้ในช่วงนี้นี่คืออุปสรรคและปัญหาของคุณ ส่วนทัศนคติความคิดที่คุณคิดเอาไว้คืออะไรคุณได้หนึ่งถ้วย ทัศนคติ ที่คุณคิดเอาไว้ก็คือคุณคิดว่าความรักของคุณจะต้องไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวหรือต้องมีความรักแบบไม่มีเงื่อนไขเป็นความรักที่มีความบริสุทธิ์ใจซึ่งกันและกันแล้วก็มีความตรงไปตรงมานี่คือสิ่งที่คุณคิดเอาไว้ และอดีตที่ผ่านมาของคุณเป็นเช่นไรคุณได้สิบดาบ อดีตที่ผ่านมาของคุณนั้นความรักไม่เคยปังพังอย่างเดียวสิบดาบขึ้นทำให้มีแต่อุปสรรคมีแต่ขวากหนามมีแต่ปัญหาทิ่มแทงหัวใจความรักของคุณที่ผ่านมานั้นไม่ค่อยราบรื่นเหมือนต้องผ่านมรสุมชีวิตมาอย่างมากมาย กับสิ่งที่ผ่านมา สิ่งที่คุณต้องการคืออะไรคุณได้ไพ่ Hermit ไพ่ฤาษี สิ่งที่คุณต้องการนั้นก็คือคุณต้องการเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ ความรักที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องได้มาซึ่งการครอบครองเสมอไป แต่ คุณนั้นสามารถเป็นผู้ที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้และดีใจถ้าเห็นคนที่คุณรักนั้นมีความสุข สังเกตภาพไพ่นะคะเป็นไพ่ฤาษี Hermit ก็จริงแต่ปกติมันก็ว่าจะต้องอยู่คนเดียวแบบสันโดษแต่ภาพไพ่ใบนี้มีคนสองคนเหมือนกับว่าคุณกำลังหยิบยื่นคบไฟที่มีแสงสว่างให้กับอีกคนหนึ่งเหมือนกับว่าคุณหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคนที่คุณรักโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนะคะนี่คือสิ่งที่คุณต้องการ ส่วนอนาคตของคุณนั้นเป็นเช่นไรคุณได้แปดดาบ อนาคตของคุณนั้นไพ่ใบนี้ไม่ค่อยดีเลยนะคะคือการถูกบล็อกถูกปิดกั้นโอกาสในการติดต่อสื่อสารจากคนรักของคุณหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือความรักของคุณนั้นมีปัญหาเยอะจนมุมหมดปัญญาหาทางแก้ไขหาทางออกที่ดีไม่ได้หรือต้องรอปาฏิหาริย์อย่างเดียวสำหรับอนาคตของคุณนะคะ เพราะว่าดูจากภาพไพ่ค่อนข้างน่าเศร้านะคะคุณถูก ขังไว้ในห้องกรงนะเหมือนกับว่ามีกรงขัง คุณหาทางออกไม่ได้เลยแล้วก็ภายนอกก็ยังมีแปดดาบที่รอคุณอยู่มันเหมือนกับว่า มันมีอะไรที่ทำให้คุณจนมุมทุกรูปแบบเกี่ยวกับความรักของคุณ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวล่ะคืออะไรคุณได้สามเหรียญสิ่งที่คุณกลัวนั้นก็คือคุณกลัวว่าความรักของคุณไม่ใช่เรื่องของคนสองคนเพียงอย่างเดียวแต่มักจะมีผู้อื่นเข้ามาแทรกแซงคอยยุแยงทำให้เกิดกินแหนงแคงใจกันระหว่างคุณและคู่หรือไม่นั้นก็มาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและคู่นั้น แตกแยกแล้วก็เกิดความร้าวฉานเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่คุณกลัวนะคะ ส่วนวัตถุประสงค์จุดมุ่งหมายของคุณที่คุณวางเอาไว้คืออะไร คุณได้แปดเหรียญ วัตถุประสงค์จุดมุ่งหมายของคุณแผนการที่คุณวางเอาไว้คือจุดมุ่งหมายของคุณนั้น ทำเพื่อคนที่คุณรักทุ่มเทกำลังกายกำลังใจอยากให้คนรักนั้นมองเห็นคุณค่าและความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณอย่างแท้จริงที่คุณพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อ ให้เขา เหมือนกับว่าคุณทำทุกอย่างเพื่อเขาด้วยความจริงใจอย่างแท้จริงแต่มองภาพไพ่คล้ายๆว่า บุคคลนี้ที่นั่งอยู่นี้เหมือนเขาถอดใจเหมือนอยู่ ถอดใจเหมือนกันนะคะ เขาเกรงว่าสิ่งที่ทุ่มเทไปนั้นไม่มีค่าและกลายเป็นความสูญเปล่าเพราะว่ามองจากภาพไพ่ผู้ชายคนนี้ค่อนข้างถอดใจอยู่ แต่ยังไงถ้าเป็นคุณอย่าเพิ่งถอดใจนะคะคุณมองภาพไพ่นะประตูเปิดออกอยู่นะประตูแง้มๆอยู่นะคะนั่นก็หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทุ่มเทไปนั้นไม่สูญเปล่าแน่นอนขอเพียงแค่ว่าคุณนั้นจะต้องอย่าหมดความหวังหรือว่าหมดกำลังใจเสียก่อนเท่านั้นเองนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้คืออะไรคุณได้ไพ่กงล้อ สิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้นั้นก็คือสำหรับ คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ความรักคุณเหมือนกับว่าสำหรับบางคนนะที่มีความไม่เข้าใจกันหรือว่าหันหลังให้กัน คุณหวังว่าอยากให้คนรักของคุณนั้นรีเทิร์นกลับมามีความรักที่ดีเหมือนเดิม ให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมส่วนสำหรับคนโสดนะคะก็หวังว่าคุณจะได้พบเจอคนที่ใช่ถูกใจในเร็วๆวันนี้ ให้ความรักนั้นเป็นไปตาม กงล้อของโชคชะตา เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณ หวังสิ่งที่คุณหวังนั้นคือเป็นความฝัน เพราะว่ากงล้อไพ่โชคตาหมายถึงพรหมลิขิตคุณก็หวังว่า ความหวังความฝันของคุณนั้นจะเป็นจริง สำหรับ ความรักของคุณ ส่วนสิ่งที่คุณได้รับล่ะคุณจะสมหวังหรือไม่อย่างไรคุณได้เดอะสตาร์ สิ่งที่คุณจะได้รับนั้นก็คือ เหมือนกับว่าคุณได้แต่เพียงแค่ความหวังและความฝันและรอวันที่ฝันของคุณนั้นจะเป็นจริง สิ่งที่คุณจะได้รับนั้นจะเป็นจริงหรือไม่นั้นต้องอยู่ที่ว่าคุณจะไขว่คว้าโอกาสให้กับตัวคุณเองได้มากน้อยแค่ไหนก็เป็นกำลังใจให้ให้กับทุกๆคนนะคะเพราะว่าไพ่เดอะสตาร์หมายถึง ความหวังความฝันและก็โอกาสการรอคอยแต่ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคุณจะได้มานั้นก็คืออยู่ที่คุณ ไขว่คว้าหาโอกาสและใช้ความพยายามให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้และอีกอย่างก็คือขอให้คุณทำวันนี้ให้ดีที่สุดสำหรับความรักของคุณนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มาจับไพ่แนะนำกันสิว่าความรักของคุณนั้นจะมีปัญหาหรือว่าจะมีแนวทางแก้ไขอย่างไรนะคะเพราะว่ามองจากอนาคตของคุณแล้วมันแปดดาบไม่ค่อยดีแต่อันนี้เรามาดูหาหนทางแก้ไขกันจะดีกว่าอย่างน้อยมีคำแนะนำอะไรจากไพ่หรือจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นเราก็มาดูกัน ขอให้ได้ไพ่ดีๆนะคะขอให้ได้ไพ่แนะนำดีๆเกิดขึ้นนะคะอ่ะไพ่ใบแรกได้ไพ่อะไรได้อัศวินถือถ้วยถือว่าเป็นภาพไพ่ที่ดีมากๆได้พระราชินีถือเหรียญ ได้เจ็ดถ้วย ไพ่คำแนะนำหมายถึงเหมือนกับว่าคุณต้องมีความรักความมั่นคงแล้วก็มีความจริงใจจริงจังซึ่งกันและกัน ไพ่พระราพระราชินีถือถ้วยพระราชินีถือเหรียญแล้วก็อัศวินถือถ้วยเหมือนกับว่ามีคนมาหยิบยื่นความรักให้กับคุณคุณก็รับเอาไว้และคุณก็ตั้งมั่นเกี่ยวกับความรักแล้วก็มีความซื่อสัตย์มีความมั่นคงต่อกันนี่คือนี่คือความรักของคุณนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามจะมีอะไรที่มายั่วยุยั่วเย้า เกี่ยวกับความรักของคุณนั้น จะมีอะไรก็ตามที่เข้ามาสร้างปัญหาให้ความรักของคุณล้าวลานหรือว่าแตกแยก อย่าไปกลัวนะคะ เพราะว่าความรักของคุณนั้นขอให้มีความมั่นคงต่อกันเท่านั้นก็พอเพราะว่าเจ็ดถ้วยหมายถึงปัญหาปัญหาก็เหมือนกับว่าอาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณเยอะมากมายมากหน้าหลายตาก็ทำให้คุณจิตใจไขว้เขวหรือลวนเลได้แต่ยังไงความรักที่มั่นคงที่ดีก็ขอให้รักษาความดีรักษาความรักที่ดีเอาไว้จะดีกว่า เพราะว่าขอให้รักคนที่เขารักคุณจะดีกว่านะคะ เพราะว่าถือว่าอุปสรรคปัญหาคุณนั้นไม่มีอะไรที่น่ากลัวนะคะ เพียงแค่ว่า อยู่ที่จิตใจของคุณเท่านั้นเอง เพราะว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนั้นก็คือจิตใจของคนนะคะ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาต่างๆมีทางออกแน่นอนแต่เพียงแค่ว่าคุณนั้นจะต้องร่วมมือร่วมใจกับคนที่คุณรักฝ่าฟันอุปสรรคไปให้จงได้นะคะก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆกันต่อไปนะคะ อันนี้สำหรับคนโสดล่ะจะเป็นเช่นไรคนโสดจะมีคนเข้ามาไหมถูกอกถูกใจไหม ก็ทั้งคนโสดที่ยังไม่มีคนคุย หรือคนโสดที่มีคนคุยแล้วนะคะเราก็มาดูกันซิว่าจะมีปัญหาหรือว่าอะไรเกิดขึ้นไหมสำหรับคนโสดนะอ่ะลองดูซิก็ดูได้ทั่วไปนะคะสำหรับคนโสดอ่ะลองดูซิว่าภาพไพ่จะดีไหมคุณได้ The Death ว่าคุณจะมีความรักที่ดีไหมคุณได้สี่ถ้วย อ่ะอีกสักใบสิ คุณได้เดอะสตาร์ แม่หมอมองว่านะความรักของคุณคนโสดนะ เหมือนกับว่าความรักของคุณที่ผ่านมามันเคยมันเคยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เคยจบมาแล้วแล้วก็เหมือนกับว่าตอนนี้คุณต้องการเริ่มต้นใหม่ และอีกอย่างเหมือนกับว่าความรักของคุณก็ ไปเรื่อยๆอ่ะ มีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่คุณก็มีความหวังว่าคุณจะมีความรักที่ดีสักวันเข้ามา และแน่นอนมีความรักที่ดีเข้ามาแน่นอนเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เคยผ่านมาแล้วอ่ะมันจะจบลงแล้วคุณก็สามารถเริ่มต้นใหม่ที่ดีได้แล้วก็มีความหวัง ที่ดีเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรัก แล้วก็ถ้ามีคนเข้ามามอบความรักให้คุณอ่ะสามารถตัดสินใจได้เลยเพราะว่ายังมีความหวังที่ดีให้กับคุณเกี่ยวกับความรัก แต่คุณค่อนข้างเหมือนกับว่าเบื่อหน่ายเกี่ยวกับความรักแล้วไม่อยากจะตัดสินใจแต่ยังไงก็อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะคะ เพราะว่าความรักดีๆยังมีอยู่ เหมือนกับว่าคุณเคยเบื่อแล้วก็เคยเจ็บช้ำมามากก็เลยเหมือนกับว่ายังเฉยๆแต่คุณก็เหมือนกับมีความหวังเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ เอาลองดูซิถ้ามีคนเข้ามาแล้ว ความหวังของคุณนั้นจะเป็นจริงหรือเปล่าเขาจะดีจริงหรือเปล่าแล้วควรที่จะสานสัมพันธ์ ได้ด้วยไหมอ่าลองดูซิจะเป็นคนที่ใช่ถูกใจหรือเปล่าแล้วเขาจะรักคุณจริงไหมต้องการสานสัมพันธ์คุณหรือเปล่าอ่ะถ้ามีคนเข้ามานะคะ ได้สี่เหรียญ คนที่เข้ามาได้สี่เหรียญเด็กถือเหรียญ ห้าดาบ แม่หมอมองว่านะคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับแม่หมอนะแม่หมอก็แนะนำว่าแม่หมอก็แนะนำว่านะคนที่เข้ามายังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ เพราะว่าดูลักษณะภาพไพ่แล้วเขาค่อนข้างมีปัญหาเยอะ และต่อไปวันข้างหน้าเขาอาจจะเททิ้ง อาจจะทอดทิ้งคุณก็ได้เพราะว่าไพ่ใบนี้หมายถึงการถูกเทถูกทอดทิ้งถูกปล่อยวางแล้วก็ คล้ายๆทิ้งปัญหาความรับผิดชอบไว้ให้คุณ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาค่อนข้างเป็นคนที่ มีปัญหาเยอะแล้วก็คิดเล็กคิดน้อย แล้วก็เป็นคนค่อนข้างเห็นแก่ตัวเอาเปรียบเห็นแก่ได้เด็กถือเหลืองเด็กถือเหรียญก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้น แต่ยังไม่สามารถมั่นใจเกี่ยวกับความรักของเขาได้ว่าจะมั่นคงแค่ไหน ยังไงก็ขอให้ดูกันไปเรื่อยๆนะสำหรับคนที่เข้ามานะเพราะว่าแม่หมอมองว่าเขายังมีปัญหาเยอะ แล้วแล้วต่อไปภายหลังคุณอาจจะต้องเสียใจอ่ะเพราะว่าคุณเคยเสียใจมาแล้วไงมันก็จะทำให้คุณเบื่อเบื่อหน่ายๆเซ็งๆอ่ะ ยังไงก็ลองดูให้ดีๆยังไงก็คบกันไปแบบเพื่อนแบบมิตรไมตรีก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าความรักนั้นต้องค่อยเป็นค่อยไปอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ ดูกันให้ดีๆดูให้กันให้ยาวๆดูกันให้ลึกๆนะคะเกี่ยวกับความรักแม่หมอก็แนะนำได้แค่นี้นะคะเพราะว่าความรักของคุณคุณก็ต้องเลือกเอาเองนะ เพราะว่าไพ่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือการกระทำและการตัดสินใจของคุณเองก็หวังว่าการทำนายของแม่หมอก็อาจจะเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขความสมหวังนะคะ ถ้าชื่นชอบอย่างไรก็ขอให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ